ประตูเก่าใช่ไหมครับ
นี่มีเป็นประตูเห็นไหม ของ
มันเก่าเขาเลย
อุ้ยมีประตู
ครับ
ปิดไว้ใช่ไหม
โบราณด้วยเธอ
ครับ
อุ้ยนี่ประตูโบราณมากเลยนะ
ดูสะพรึงมาก
มันจะเป็นนี่แหละเขาเรียกว่าปรางค์ที่เป็นที่มาของชื่อวัดศรีวัดปรางค์สีดาพระปรางค์อ่าฮะ
ปางคืออะไรอ่ะ อ๋อ ทำไมคุณเอกถึงได้พาพี่แหม่มมาที่นี่คะ
คือคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าวัดปรางค์สีดาที่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมเราไปที่บ่อไก่แก้วซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับนางนาคที่ชื่อว่าพระนางสีดาแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่เชื่อมโยงเรื่องราวแล้วกันเนาะมันเกี่ยวกับตรงนี้มันโยงกัน
ต้องถามงี้ ใช่เหรอ ค่ะ ค่ะ มันโยงมันโยงกับ โยงกับวัดบ่อไก่แก้วเมื่อกี้
ใช่เอาเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเป็นรูปปั้นที่เป็นตัวแทนของพระนางสีดางั้นมาเชื่อมญาณบารมีของพระแม่เลยท่านแบมือแล้วรอแล้ว
เหมือนบอกกล่าวท่านนะเนาะให้ท่านรับรู้อะไรเงี้ยแล้วก็งานที่เราทำเหมือนเผยแผ่บารมีให้ท่านนะเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือขอบารมีของแม่สีดาเออให้แบบเหมือนช่วยเราขอบารมีพึ่งบารมีท่านน่ะก็ขอให้ท่านแบบเหมือนกับส่งเสริมเกื้อกูลเราอ่ะก็ต้องให้อาจารย์ชินเปิดให้ดูว่าแม่รับรู้ไหม
แม่ ครับที่ที่พี่แหม่มสัมผัสกับพระแม่
ใช่
มาชุดเหมือนที่ที่แบบไปถ่ายด้วยเหมือนกันนะ จากเครื่องประดับอะไรเนี่ย
โอ้ย
เอาเดี๋ยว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 
ดูดิ
ไหนดูดิคล้ายเลยนะ
เอามาดูดิ เออว่ะ
ดูดิเฮ้ยแต่เหมือนจริงนะไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อละเอาโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดใช่เหรอ
เขาเรียกว่าวัดปรางค์สีดา
อ๋อวัดปรางค์สีดา
ครับ
โคราชเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ
ทำไมคุณเอกถึงได้พาพี่แหม่มมาที่นี่คะ
คือคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นคืออย่างที่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมเราไปที่บ่อไก่แก้วซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับนางนาคที่ชื่อว่าพระนางสีดา
ต้องถามงี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่เชื่อมโยงเรื่องราวแล้วกันเนาะเป็นเรื่องเล่าในในตำนานที่ตำนานชุมชนในท้องถิ่นนี่แหละที่เขาเล่ามันเกี่ยวกับตรงนี้มันโยงกัน
เออ อืมมันโยงมันโยงกับ โยงกับวัดบ่อไก่แก้วเมื่อกี้
ใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับโบราณสถานด้วยเหมือนเหมือนมีเป็นปรางแบบหินศิลาแลง
อืม อืม
นะครับในเขาเรียกว่าศิลปะแบบขอม
อืม
ครับส่วนส่วนยุคไหนนั้น <laughs> ไม่ไม่ขอพูดตรงนี้เนาะ
อันนี้คือจุดสำคัญที่เรามาที่นี่
ใช่แล้วซึ่งมันเชื่อมโยงกันกับบ่อไก่แก้ว
อ่ะ แต่แต่ที่นี่มีครุฑอะแล้วพุทธก็คือพระอินทร์เหรอข้างบน
อ๋อถ้าถ้าถ้าเป็นครุฑนี่ต้องเป็นพระวิษณุหรือพระนารายณ์ใช่
ไม่รู้ อ๋อพระวิษณุพระนารายณ์อ๋อถ้าพระช้างเอราวัณคือพระอินทร์อ่ะโอเค
ใช่ครับไปเราเราไปดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง
ไป คือสำคัญก็คือคำว่าสีดานั่นเอง
ใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นก็คือพระแม่สีดา
อืม
ซึ่งเป็นธิดาของท้าวกะหย่องคำ
ค่ะ
นะครับซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดปรางค์สีดาซึ่งเราไม่รู้หรอกเราบอกไม่ได้หรอกว่าเรื่องเล่าเกิดก่อนสถานที่
โอ้ มีปู่ฤาษีด้วย ค่ะ
หรือสถานที่เกิดก่อนเรื่องเล่าแต่ก็ว่าให้ถือว่าเป็นืเรื่องเล่าแล้วกันนะครับนี่นี่พี่แหม่มที่เป็นความเชื่อว่านี่คือรูปปั้นของพระแม่สีดา
อ ม อุ้ยสวยด้วยอ่ะไม่ค่อยไม่เคยเห็นรูปแบบนี้นะ
พี่แหม่มไม่เคยไม่เคยไม่เคยอ้าวพี่แหม่มไม่เคยมาตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เคย
อ๋อผมน่ะมาครั้งหนึ่งจะดูจริงๆก็คือไม่ไม่เหมือนรูปปั้นแบบนางอัปสราหรืออะไรที่เกี่ยวกับขอมนะเหมือนกึ่งๆผสมผสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็เอาเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเป็นรูปปั้นที่เป็นตัวแทนของพระนางสีดานะครับพี่แหม่ม
อืมอืม อืม อ๋อ
มาชุดเหมือนที่ที่แบบไปถ่ายด้วยเหมือนกันนะ จากเครื่องประดับอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดูดิ
อุ๊ย ไหนดูดิ
ใช่ไหมอ่ะ
อุ๊ยแล้วหน้าดู
ใช่ไหม
ดูหน้าดิ
เมื่อเช้าที่เราทำพิธีที่พี่แหม่มใส่ชุดเนี้ย
เนี่ย แล้วหน้าจะอ้วนๆอูมๆ
อ้าวทำไมมันคล้ายๆกันแบบนั้นอ๋อจริงๆตรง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 สังวานตรงเนี้ยตรงสร้อยตรงเนี้ยโทษนะครับอนุญาตนะครับพ่อแม่
เออ แล้วหน้าอูมๆเหมือนกันด้วยดูดิ ปากเปิกคล้ายเลยนะ
เออว่ะ
ดูดิ เฮ้ยแต่เหมือนจริงนะ ดูจากปากนะ เอาปากเลยนะ ปากแล้วก็คือหน้านะ อิ่มๆอ่ะ เธอว่าเหมือนไหม เออ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแหละ เอาเป๊ะเดะเวอร์
นี่พี่แหม่มตรงนี้นะ
ยังงงอยู่
อันนี้ก็เลยยังงงอยู่
ยัง stun อยู่
สตันอยู่
ยังสตันอยู่งั้นมาเชื่อมญาณบารมีของพระแม่เลยถ้า
อ่าทำยังไง
ถ้าคิดว่าพี่แหม่มจะเชื่อมญาณกับท่าน
เออ ต้องทำยังไง
นี่ ท่านแบมือใช่ไหมพี่แหม่มสัมผัสเลย
เออ มา ทำยังไง
นี่ไงท่านแบมือแล้วรอแล้ว อยากได้อะไรอยากขออะไรเชื่อมต่อต่ออะไรจากจากท่าน
อ๋อ เราเราก็คือเหมือนเราอย่างนี้เหรอ
อธิษฐานในใจเลย
หรือเราอย่างนี้ดี
ลองใช่พอดีเลย
อ
ครับ
ืม เชื่อมกับแม่นะ
พระแม่ครับหรือพี่แหม่มมีอะไรที่อยากจะบอกท่านหรืออยากให้ท่านบอกอะไรกับพี่แหม่มอธิษฐานเลยครับ
อืม รู้สึกแบบ เหมือนพลังของแม่ไง
เป็นยังไง
เพราะมือทาบอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮะ
แล้วก็ขอพรท่านแหละ เรื่องงานนั่นแหละ
ครับ
ก็เล่าเรื่องราว
เออ
เรื่องราว
เรื่องราวให้ท่านฟังอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องราว อ่า ใน ใน ในที่เราเกิดมาเป็นคนเนี่ย
เออๆครับ
เออ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนบอกกล่าวท่านนะเนาะให้ท่านรับรู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็งานที่เราทำ งานเกี่ยวธุรกิจอะไร แล้วก็งานเนี้ยที่เรามาถ่ายทำที่เนี้ย เราทำรายการมูตามแหม่มเนี้ย
ครับ ครับ
ก็คือขอบารมีของ
แม่
แม่สีดา เออ ให้แบบเหมือนช่วยเราขอบารมีพึ่งบารมีท่านน่ะ ถ้าเรามีภพ ชาติที่เกี่ยวเนื่องกันมา กับแม่สีดาอย่างเงี้ย ก็ขอให้ท่านแบบเหมือนกับ ส่งเสริมเกื้อกูลเราอะ ให้ ให้รายการมูตามแหม่มเนี่ยก็คือ เป็นรายการที่เกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เหมือนเผยแผ่บารมีให้ท่านนะเนาะ ก็ขอให้แบบว่ารายการเนี้ยก็ มีคนชื่นชอบชื่นชม แล้วก็เขาเรียกสนับสนุนน่ะ เออรายการเราเนี้ยให้เราอะได้ทำหน้าที่เนี้ยต่อไป
อืมครับ ครับ
ก็ต้องให้อาจารย์ชินเปิดให้ดูว่าแม่รับรู้ไหม
เลยครับ
ที่ที่พี่แหม่มสัมผัสกับพระแม่ท่านรับรู้ยังไงท่านให้อะไรหรืออะไรอย่างงี้มีอะไรติดค้างไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ เออ อืม
อ่ะใบเดียวจบแปดคู่
อืม
คือยังไงอะ
ทรัพย์นะครับรับรู้นะครับเดี๋ยวประทานทรัพย์ให้ตามที่ขอนะครับ
โอ้ย
ทรัพย์มาทางงานนั่นแหละโดดเด่นอธิษฐานเอานะครับ
สาธุ สา
หลายช่องทาง
อืม
ธุๆอ
นะครับ
โอ้โ
มา
า
ฮ
คู่ไงกุญแจคู่มาเลยชายหญิงเห็นไหม
อ๋
ผู้ถือ
อืม
อ
กุญแจคู่มาก็เลยเปิดได้สำเร็จ
ออกมาด้วยกันไง
ใช่ เพราะต้องทำคู่
อืม
ห้าสิบห้าสิบ
กันเพราะมีกุญแจอยู่คนละดอก
ห้าสิบห้าสิบ
จำได้ไหม จำได้ไหม
นี่
ห้าสิบห้าสิบ
ไปไหนต้องพ่วงกันไปด้วย
โอ้โฮ
อายุ
โอ๊ย เออ เออ ใช่อยู่
เออ อายุ อายุอะใช่ แต่หมายว่าก็คือแฝงคู่ทรัพย์ก็เหมือนกับว่าทำรายการ
ครับ
ใช่
ก็เขาจูนอาจารย์เอก
คู่กัน คู่หนุน
อื
ให้มาเหมือนเกื้อเกื้อกับพี่เพราะว่าพี่ก็ศรัทธาแต่คุณเอกมีความรู้
อ ๆ ๆ ๆ
ใช่
มันมัน มันจะมีมิติของเวลาบางอย่างที่มันบังเอิญที่แบบ อ๋อเราต้องไปด้วยกันเหรอ
อืม
อะไรอย่างงี้นะมันไม่ใช่ว่าเรา
อืมอืม
น วาง แพลน นัดหมายกันว่า พี่แหม่มวันนี้เราจะไปตรงนี้แล้วเราไปเจอกัน
อืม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 
ต ไม่ใช่
แล้วต้องถามไพ่ว่าพอไปทำพิธีที่ปราสาทพิมายแล้วการแต่งตัวของพี่อ่ะ
อือฮึ อา ๆเออ
คล้ายอ่าเมื่อกี้ให้น้องให้ดูภาพคือคล้ายกับแม่สีดาองค์นี้มากในการแต่งตัวนะ
ๆ คล้าย ๆเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมลงมาเลย
เออเกี่ยวเออ
สีแดงเลยเห็นไหม เป็นต้นบรรพบุรุษนะครับ ก็คือมีสายยานของแม่คอยดูแลปกปักรักษาอยู่เป็นเชื้อสาย
เป็นเชื้อเป็นสายอย่างงี้เหรอครับอุ๊ย เป็นเชื้อสีแดงเลยนะ
เอาหนึ่งแปดแล้วหนึ่งแปดมาอีกแล้ว
ขึ้น จะบอกว่าไหม มีคำสาปไหมไม่เชิง
เออ
อืม
มีพันธนาการที่เหนี่ยวรั้งสายยานเอาไว้ให้มาทำงานของแม่ สายยานของแม่นะครับ
อื มก็เลยได้มาที่นี่
ใช่เดินทางมา
แต่ไม่ใช่เรื่องของการจองจำที่นี่ใช่ไหม?
ไม่เชิง ไม่เชิงนะครับ
อ๋อ
เป็นเรียกมาเพื่อ
อืม
เหมือนผูก ผูกเรียกให้มา
ล้างอะไรที่ติดขัดในใจของเรานั่นแหละ
อ๋
ก็คืออะไรที่
อืม
อ
ติดขัดให้มันจากที่คาดเคลื่อนให้สมดุล
อืมอยู่ตรงเนี้ย
ในใน ในการมีประวัติของแต่ละสถานที่นี่ เรา เราบอกไม่ได้หรอกว่า เรื่องราวน่ะเกิดก่อนสถานที่หรือสถานที่
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นนี่แหละเขาเรียกว่าปรางค์ ที่เป็นที่มาของชื่อวัดศรี
ปางคืออะไรอ่ะ
วัดปรางค์สีดา พระปรางค์
อ๋อ
ปรางค์มันจะคล้าย ๆ ลักษณะของ ของ ของ ของสถาปัตยกรรมของ ของขอมเราจะเรียกว่าปรางค์หรือพระปรางค์
อ๋อ นี่ไง
ถ้า ถ้า ถ้าอย่างอีสาน อย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าพระธาตุ
อืมที่
หรือถ้าภาคกลางก็เรียกว่าเจดีย์อะไรประมาณนี้
คล้ายๆเหมือนแถวๆเนี้ยจะไปเหมือนแบบโซนเนี้ยก็จะเกี่ยวขอมเนาะสังเกตไหม
อารยธรรมขอม แต่จะเป็นศิลาแลงในการสร้างเป็นกำแพง
เออโคราชอ่ะ
เดี๋ยวเราไป ไปดูรอบ ๆ นิดหนึ่ง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูกับพวกเราด้วย
อืม
แล้วอาจจะมีแบบเคยกะ เคยเป็นการก่อเหตุไหมพี่แหม่ม มีลักษณะของมีกำแพง กำแพงแก้ว
อืมมีเป็นกำแพง
ครับ ถ้า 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 ถ้าโบราณของอีสานจะมีโบสถ์อยู่ตรงกลาง
อืม
รอบนอกก็จะเรียกว่ากำแพงแก้ว
อืม
แต่
อ๋อนี่
อืม
อันนี้ก็
เป็นประตูใช่ไหม ประตูเก่าใช่ไหมเขา
นี่มีเป็นประตูเห็นไหม ของ
มันเก่าเขา
อุ้ยมีประตู
ครับ
ปิดไว้ใช่ไหม
โบราณด้วยอะเธอ
ครับ
อุ้ยนี่ประตูโบราณมากเลยนะ
ใช่ ดูสะพรึงมาก
ในข้างในมันก็จะเป็นลักษณะของการสร้างนี่ที่เรียกว่าเป็นพระปรางค์นี่แหละนะครับ
อ่า
เรา เราจะ เราจะเรียกประมาณนั้น
โอ้ที่นี่
แถวๆบ้านผมก็จะเป็นแปลวธาตุเจดีย์
หรอ
แปลวนาคีสองฟ้า
เนี่ยพี่แหม่มมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ
อืม
เหมือนมีประตูทั้งสี่ทิศด้วยนะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าเราโบราณสถานที่แบบชำรุดทรุดโทรมนั่นน่ะ มันมีประชากรที่มาอาศัยอยู่แล้วมีการสร้างเข้ามาใหม่แบบยุคต่อยุครุ่นต่อรุ่น
อันนี้เป็นอะไรคะ
ลักษณะตรงนี้มันจะเหมือนเป็นใบเสมา
แบบโบราณ
แบบโบราณ เราไม่แน่ใจว่าปักอยู่แต่เดิมหรือเปล่า คิดว่าน่าจะปักอยู่แต่เดิม ลักษณะแบบนี้เป็นใบเสมา
นูดีมีดอกพุธด้วยอ่ะ
นะครับ ซึ่ง ซึ่งการปักใบเสมาในโบราณเนี่ย ใน ในส่วนของอีสานเนี่ยนะครับ เหมือนการเป็นปักเป็นพุทธมณฑล เป็น เป็นปักเป็นพุทธมณฑลว่าอันนี้เป็นเขต เขาเรียกว่าเขตศักดิ์สิทธิ์ของศาสนา
อืม อืม อืม
เราเลยไม่แน่ใจว่า สถานที่ตรงนี้เนี่ยถูกผสมผสานทั้งความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ด้วยฮินดูด้วย
อื ม
หรือพุทธด้วยหรือผีด้วยนะครับ
อืมอืม พี่ว่าวันเนี้ย มงคลตั้งแต่เช้าแล้วฝนตกตลอดตกตกหยุดตกตกหยุด
น้ำมนต์
เขาบอกว่านาคให้น้ำไงก็คือเหมือนพญานาคราชอวยพร
พรมน้ำมนต์ ใช่ ตามมาตลอดเลยใช่ไหม
ก็คือ เออ เนี่ยถ่ายหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดตกหยุดหยุดเนี่ยเนี่ยจนกระทั่งตอนเนี้ยก็ยังตกอีกเนี่ยหยุดมาแล้วก็มาตกอีกอ่ะ
เออ มัน <chuckles> เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพี่แหม่มจะเป็นเหมือนกับตรง แล้วหินที่มาทำเป็น เป็นกำแพงเนี่ยใหญ่นะ
เออ อืม อืม
ใช่ครับ
ถ้าหินที่เขาก่อสร้างเป็น เป็นปราสาทหินน่ะ
อืม
มันก็จะเล็กกว่านี้แต่ว่าตรงกำแพงเนี่ยใหญ่มาก เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครที่อยากจะมา
อืม
เที่ยวหรือมาไหว้มาขอพรมาอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับสายมูเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ที่ตรงนี้คือวัดปรางค์สีดาเนี่ยก็คือสามารถพิมพ์ใน Google Map ได้ แล้วก็ปักหมุดก็มาตามนี้เลย
อืม ก็คือมาขอพรแม่สีดา
ใช่ มาขอพรแม่สีดา
ณสถานที่ตรงนี้ซึ่งเป็นวัดปรางค์สีดา
ตรงนี้เลย
ผมว่าคนข้างในเหมือนเป็น
น่าจะมีอะไรสำคัญ
กระจกน่าจะเห็นเป็นข้างในพระปรางค์
ไปไปไหว้หน่อยไหมไหนๆมาแล้วขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ
ตกตลอดภารกิจ
อธิษฐาน
ไม่อันข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ครับ เออ น่าจะเป็นแบบ
ต่อปรางข้างในไป
คือ
เลยมองไม่เห็นเลยต้องเข้าไป
แต่ล็อกอยู่
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ซูมไหม
คือข้างในนี่อาจจะเป็นในลักษณะของเหมือนแท่ง
ล็อกอยู่
แท่งหิน
อ
หรือเป็นใบืเสมาหิน
ม
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเป็นรูปหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับเรา
ต้องเข้าไปซูมดูอะดูไหมต้องลินเข้าไปดู
เราไม่สามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับ
ไม่ว่า กล้องซูมเข้าไปดูได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กล้องเก็บรายละเอียดตรงนั้น
อืม
ดูว่าข้างในเป็นยังไง
อ่ะ
เราก็จะมาอธิษฐานตรงนี้เนาะ
ค่ะ ขอขมาพบพระภูมิเทวดาเขาเขียนอย่างนี้ อยากทราบข้างในด้านนี้ที่ประตูกระจกล็อกไว้คืออะไรคะ อยากทราบว่าคืออะไร
อ๋อ เป็นที่สักการะ
อืม
อ๋อ ก็ก็ถือว่าเป็นที่สักการะอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยานสถิตตรงนี้เหมือนเป็นจุดเชื่อมของเขานั่นแหละ
อืม
อ
มีความเชื่อของ
อ๋อ
า
เขาว่ามาตรงเนี้ยเวลามีประเพณีต่างๆสักการะให้มาตรงนี้
เออ อ๋อคือ
อืม เป็นศูนย์รวมจิตใจอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
จุดรวมจิตใจใช่
อืมก็แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง
ใช่
โอ้
เออจริงๆเราก็แบบเป็นสายชอบไหว้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไงแล้วก็เหมือนที่แล้วพี่ก็เป็นคนรู้สึกว่าชอบได้ไปที่เก่าแก่โบราณอะ ที่แบบเหมือน original อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่แบบสร้างใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออรู้สึกว่าปู่อ่ะจะพาไปไปในที่ที่แบบว่าเก่าแก่โบราณ
<chuckles> เออ
แล้วมีมานานแล้วเป็นตำนานเล่าขานนะสังเกตดูนะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องราว
อ่าพี่แหม่มก็ต้องขอบคุณ
อา
อาจารย์เอกศักดิ์สิทธิ์คัมภีร์บาดาล
ครับ ครับผม
ติดตามอาจารย์เอกศักดิ์สิทธิ์คัมภีร์บาดาลได้ในเฟซเพจชื่อนี้เลยค่ะ
ชื่อนี้แหละครับพิมพ์คัมภีร์บาดาลขึ้นมาหรือเอกศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมาแล้วครับ
ค่ะ คัมภีร์บาดาลขึ้นเลยค่ะเพราะว่า คือคนเดียวเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เอกก็จะเป็นผู้มีความรู้ในด้านของเกี่ยวกับพญานาคราชใช่แล้วก็
<chuckles>
ครับ
อาจารย์ชินไพ่บุษบงกรรมนะคะที่สองคนเนี้ยพี่เชื่อว่าปู่พญาคราชปู่อินทรนาคราชอ่ะท่าน เหมือนจูนมาเพื่อให้มาทำรายการกับพี่แม่เหมือนมาช่วยเกื้อกูลกันเพราะว่าบางที พี่ก็อาจจะเป็นคนที่ศรัทธา ล้วนๆเลยแหละแล้วก็เลือกคนที่มาช่วยกันทำหน้าที่เพื่อเผยแผ่ในเรื่องในสถานที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในเมืองไทยเรามีเราเหมือนว่าแต่ละที่ที่เราไปอ่ะ เราก็ไม่ได้กำหนดเองทุกที่ไง อย่างอย่างเนี้ย อี พี เนี้ยก็ไม่ได้กำหนด
อ่า
แต่เราก็ได้มาซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่พี่เชื่อว่าเบื้องบนท่านคงจะอยากให้เรามาถ่ายทำที่นี่ถึงวาระเวลาแล้วเราก็ได้มา ในแต่ละ อี พี อ่ะ คือเหมือนว่าพอทำทำไปคุยกับคุณเอกปุ๊บคุณเอกก็จะเหมือนพูดเอ๊ะ ตรงนั้นมันมีมันมีจุดเชื่อมโยงให้พูดไปถึงสถานที่สถานที่หนึ่งเหมือนเมื่อกี้ ที่ชัยภูมิปั๊บ
อย่าบอกนะ
นะ
<laughs> เราเรากำลังถ่ายทำที่โคราชแล้ว keyword
นะ
คือคำว่าชัยภูมิจะบอกนะว่าต่อไปจะได้ไปถ่ายทำที่ชัยภูมิ
และอาจารย์ให้บุษบงกรรมที่เป็นคนชัยภูมิค่ะ
แล้วผมอยู่ตอนนี้อยู่ที่ชัยภูมิ
เอา
จะบอกนะถามให้เลยให้มันจบจบ
<laughs>
จะเหลือหรือ
ถ้าเหลือเรื่องหมายถึงว่าไง
อ้าว
เป็นผู้นำทางพาไปไง
อืมธรรม
ธรรม
อ๋อ
ทรัพย์
ทรัพย์
ธรรมทรัพย์
keyword เราอะอะเรารู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลา
ไม่รู้จะไปตอนไหนล่ะอะอย่างเงี้ย
ไม่รู้แหละไม่รู้อะไรเลยดีกว่าแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บมันจะต้องมีอะไรที่สามารถเออบอกเราแล้วเราก็จะอ่ะ
<laughs> ปุ๊บปั๊บนะ อ่าใช่
เป็นการเดินทางเพราะไพ่เดินทางออก
ใช่
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องติดตามนะครับว่าชัยภูมิใน
อืม
keyword ของจังหวัดนครราชสีมาที่เรากำลังถ่ายทำอยู่เนี่ย
เออ
เราจะได้ไปหรือไม่ได้ไปหรือจะได้ไปตอนไหน
เออ
ติดตามที่ไหนครับพี่แหม่มครับในรายการ
รายการ มูตาม
มูตาม
ตาม
แหม่ม
แหม่ม
แม่มนะ
นะค
ครับ
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
คือดีมากเลยอ่ะคือสงบไง พอสงบอ่ะถ้าอธิษฐานจิตแล้วก็แบบเหมือนสื่อตรงถึงท่านน่ะดีมากเลยนะนี่ปางประธานเปิดโลกถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ถ้าอย่างเงี้ยคือปางประธานเปิดโลกเนี่ย ถือว่าก็เป็นบุญของเรานะที่ได้เข้ามากราบ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ณ สถานที่วัดปรางค์สีดาแห่งนี้นะคะแล้วก็ด้านในมีพระอุปคุตด้วยคือ เหมือนสื่อถึงว่าเราก็จะมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดไม่ว่าได้เจอกันง่ายๆนะพระอุปคุตอ่ะ เออดีอ่ะแล้วนี่แบบพระปางเปิดโลกก็คือแบบเปิดอ่ะ เปิดให้พวกให้เราอะแหละ ดีรู้สึกดีมาก